สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราเจอกันนะคะ เรามาร้องเพลงทักทายกันก่อนนะคะ เด็กๆยืนขึ้นเลยค่ะ แล้วทำตามไปพร้อมๆกับคุณครูนาโอมินะคะ 1 2 3 สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนาโอมินะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆภายในร่างกายของเรานะคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าอวัยวะต่างๆภายในร่างกายของเรานั้นมีอะไรบ้างเอ่ย ถ้าไม่รู้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ภาพที่หนึ่งเลยค่ะ ตา เด็กๆอ่านเสียงดังฟังชัดนะคะ ตามีทั้งหมด2ข้างนะคะ ตาเอาไว้มองสิ่งรอบๆตัวของเรานะคะ เอาไว้อ่านหนังสือ เอาไว้ดูโทรทัศน์ แต่คุณครูขอแนะนำหนึ่งอย่างนะคะ เวลาเด็กๆดูโทรทัศน์ หรืออ่านหนังสือ เด็กๆอย่าดูใกล้เกินนะคะ เพราะอาจจะทำให้ตาของเรานั้นเสียได้นะคะ ต่อไปเลยค่ะ ปาก เด็กๆอ่านตามนะคะ ค่ะ ปากของเรานะคะก็ประกอบไปด้วยฟันและลิ้นนะคะ ปากมีหน้าที่ในการเคี้ยวอาหารนะคะ เอาไว้กินลูกอม ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ เมื่อเรากินอะไรเสร็จแล้ว อย่าลืมเลยที่จะแปรงฟันให้สะอาดนะคะ เพื่อให้เรานั้นที่จะมีกลิ่นปากที่หอมนั่นเอง แล้วมีฟันที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ ต่อไปเลยนะคะ หู เด็กๆอ่านตามนะคะ ค่ะ หูของเรานะคะ มีทั้งหมด2ข้างนะคะ หูมีหน้าที่ในการฟังนะคะ ถ้าไม่มีหูเนี่ยเด็กๆก็จะไม่ได้ยินเสียงนะคะ เวลาคุณครูเล่านิทานให้ฟัง ใช่ไหมคะ ค่ะ และภาพต่อไปเลยค่ะ จมูก เด็กๆอ่านตามนะคะ จมูก จมูกของเรานะคะ มีหน้าที่ในการดมกลิ่นนั่นเอง กลิ่นก็มีทั้งกลิ่นหอม แล้วก็กลิ่นเหม็นใช่ไหมคะ กลิ่นหอมก็จะเป็นเวลาเราด กลิ่นจากดอกไม้ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เรานั้นสดชื่นนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาเด็กๆไปเล่นข้างนอกมา หรือมือสกปรกอย่าเอานิ้วของเรานะคะ ไปแตะจมูก หรือไปแหย่จมูกนะคะ เพราะเชื้อโรคที่อยู่ในมือของเรานั้นจะเข้าไปที่จมูกค่ะ ต่อไปเลยนะคะ มือ เด็กๆอ่านตามค่ะ ค่ะ มือนะคะ มือของเรานั้นมีทั้งหมด2ข้างด้วยกัน เอ๊ะ แต่จะมีกี่นิ้วนั้น เดี๋ยวเราไปนับกันดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห มือของเรามีทั้งหมด 10 นิ้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ มือของเรานั้นมีหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ เมื่อเราหยิบจับสิ่งของหรือมือเราสกปรก เราจะต้องรู้จักการล้างมือให้ถูกวิธีทั้งหมด 7 ขั้นตอนที่คุณครูเคยสอนเด็กๆไปนั่นเอง ตามซอกนิ้ว ซอกเล็บนะคะ ไหนต่อไปนะคะ ภาพต่อไปเลยค่ะ เท้า เด็กๆอ่านตามเลยนะคะ ค่ะ เท้าก็สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเท้านะคะ จะรับน้ำหนักภายในร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ในการเดินในการวิ่งนะคะ เท้าก็สำคัญมากๆ ถ้าเด็กๆไปเล่นข้างนอก เด็กๆอย่าลืมในการที่จะสวมใส่รองเท้านะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับอวัยวะภายในร่างกายของเรา เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ถ้าจำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ ปาก หู จมูก มือ เท้า โอเคค่ะ เมื่อเด็กๆทราบแล้วนะคะ เรามาเล่นเกมกันดีไหมคะ โดยที่เด็กๆจะต้องใช้อวัยวะหูของตัวเองนะคะ ในการฟังเสียงค่ะ ฟังเสียงว่าคุณครูจะเปิดเสียงอะไร แล้วให้เด็กๆลองทายดูซิว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินนั้นเป็นเสียงของสัตว์ชนิดอะไร โอเคไหมคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆใช้อวัยวะหูนะคะ ในการฟังให้ดีๆนะคะ พร้อมนะคะ เริ่มเลยค่ะ เสียงที่1ค่ะ เด็กๆฟังนะคะ ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าคือเสียงอะไรเอ่ย เสียงสัตว์อะไรคะ เสียงที่หนึ่งนี้คือเสียงนกฮูกนะคะ เสียงนกฮูกใครตอบถูกบ้างคะ ต่อไปเลยค่ะ เสียงที่สองนะคะ เด็กๆฟังนะคะ ค่ะ เสียงเด็กๆคิดว่าสัตว์ชนิดใดคะ ม้า ถูกต้องค่ะ ใครตอบม้าบ้างเอ่ย ต่อไปนะคะ เสียงที่3ค่ะ ใช้หูฟังนะคะ ค่ะ เสียงอะไรเอ่ย เสียงวัว ตอบถูกใช่ไหมคะ ต่อไปเสียงที่4นะคะ เด็กๆใช้หูฟังนะคะ ค่ะ เด็กๆได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ เดาได้ไหมเอ่ย เสียงนกอินทรีค่ะ ต่อไปเสียงสุดท้ายนะคะ เสียงที่5ค่ะ ฟังดีๆนะคะ โอเคค่ะ เสียงที่5ง่ายไหมคะ เสียงแกะค่ะ โอ้โห เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมว่าหูของเรานะคะ ทำหน้าที่ในการรับฟังเสียงต่างๆใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ในใบงานที่คุณครูแจกไปนะคะ ก็ยังจะมีใบงานนะคะ ให้เด็กๆเขียนนะคะ ชื่ออวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของเรานะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ และวันนี้คุณครูนาโอมิต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ